สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ชำนะคะ อันนี้ไปถอนมาจากบ้านคุณยายข้างบ้านนะคะ ไปถอนมาเมื่อวานนี้ พอดีลมฟ้าลมฝนมาก็เลยไม่ได้ชำ วันนี้ก็จะมาชำใส่ถุงนะคะ จะเอากลับไปที่บ้านที่อ่างทองนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ สำหรับ ต้นฟ้าทลายโจรสมุนไพรใกล้ตัวของ หลายๆคนนะคะ เจ็บป่วยเราช่วยได้นะคะสำหรับสมุนไพรไทยชนิดนี้นะคะ ใช้ให้เป็นใช้ให้ถูกวิธีไม่มีอันตรายนะคะ ถ้าใช้ไม่เป็นก็ต้องถามผู้รู้ก่อนใช้นะคะสำหรับ สมุนไพรทุกชนิดนะคะ ต้องใช้เป็น แล้วค่อย ใช้นะคะ ถ้าใช้ไม่เป็นต้องศึกษาก่อนนะคะ อย่ามาใช้โดยที่เขาบอกมาว่า ต้นนี้ดีนะ รักษานู่นนี่นั่นหาย แล้วไปเอามาใช้บ้าง อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ การที่จะใช้สมุนไพรให้ถูกต้องก็คือ การใช้ ที่แน่นอนก็คือ ต้องศึกษานะคะ ศึกษาหาความรู้จากสมุนไพรนั้นๆ ว่าเขาใช้ ในการ บำรุงหรือว่ารักษา โรคชนิดใดนะคะ อย่าทำไปโดยพละการว่าคนนั้นบอกว่าดีและไปใช้นะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีทั้ง คุณและก็โทษ ในการที่เราหยิบมาใช้ไม่ถูกวิธีไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็น ข้อคิดนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะชำเอาไปบ้านที่อ่างทองนะคะ ไปขอคุณยายข้างบ้านมาพ่อของที่บ้านไร่วังพยอมนี้ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ ก็ต้องรอลูกของเขาที่แก่แล้วขึ้นมาใหม่นะคะ พอดีของที่บ้านไร่วังพยอม ป่ารกด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าขึ้น ไปอยู่จมป่าตรงไหนเลยนะคะ ก็ เลยขอคุณยายของคุณยายเขา มีเยอะนะคะ ต้นฟ้าทลายโจร มีทั้งคุณและก็โทษนะคะ มีคุณ ก็คือ แก้ไข้ตัวร้อน เจ็บคอไอจามได้นะคะ บรรเทาอาการได้ ในระดับหนึ่งนะคะ แต่โทษของเขาก็มีนะคะ ก็คือ สตรีมีครรภ์ไม่สมควรที่จะใช้ ต้นฟ้าทลายโจรนี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อ เด็กในครรภ์นะคะ อันนี้ถ้าใครจะใช้ก็ควรศึกษานิดนึงนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ แนะนำได้เท่าที่จะแนะนำได้นะคะ เพราะว่า บ้านไร่วังพยอมไม่ใช่หมอนะคะ แต่เป็นคนที่ ห่วงใยสุขภาพของหลายๆคนนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปหลายๆต้นเพื่อเอาไปแยกทีหลังนะคะ เพราะถ้าใส่ไปมากถุงก็ เขาเรียกว่า พื้นที่น้อยนะคะ เวลาขนไปจะลำบาก สมุนไพรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ แต่ต้องใช้ให้ถูก วิธี ศึกษาให้ถ่องแท้ มีหลายคนนะคะ ไปใช้แล้วบอกไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น ก็ต้องถามว่าคุณใช้คุณได้ศึกษาดีหรือก่อนหรือเปล่าที่จะใช้สมุนไพรนั้นๆนะคะ ถ้าไม่ได้ศึกษาอย่ามาพูดคำว่า ไม่ดี เพราะว่าสมุนไพรทุกตัว ทุกชนิด ดีหมดสรรพคุณเขาเยี่ยม ทุกอย่างแต่ว่าเราใช้เป็นและใช้ถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดเตือนใจ สำหรับที่ผู้ใช้ไม่เป็น แล้วก็มากล่าวอ้างนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาถามว่าอะไรพยอมเยอะเหมือนกัน ว่าต้นนั้นต้นนี้นะคะ ใช้ทำนั่นทำนี่ได้ไหมก็ บ้านไร่วังพยอมตอบไม่ได้นะคะ ก็ต้องฝากบอกในตรงนี้ด้วยเลยนะคะว่าบ้านไร่วังพยอมไม่ใช่หมอนะคะ ไม่ใช่หมอแผนโบราณไม่ใช่หมอ แผนปัจจุบันเพียงแต่เป็นคนที่ ให้ความร่วมมือกับผู้ที่ ต้องการสมุนไพรนะคะ เพื่อไปรักษาคุณต้องรู้ว่าคุณต้องการสมุนไพรตัวนี้ตัวนั้นไปรักษาอะไรนะคะ บ้านไร่วังพยอมไม่สามารถแนะนำได้ว่าคุณเป็นโรคนี้ต้องใช้สมุนไพรตัวนี้นะคะ เพราะบ้านไร่วังพยอมไม่ได้ มีสมุนไพรขายขนาดนั้นนะคะ ไม่พูดง่ายๆก็คือ ไม่ได้จำหน่ายเป็นล่ำเป็นสันถึงขนาดว่า ต้องรู้จัก ว่ารักษาอะไรคุณต้องรู้ข้อมูลมาก่อนนะคะ ว่า คุณจะต้องการสมุนไพรชนิดไหน เพื่อเอาไปรักษาอะไร บ้านไร่วังพยอมก็จะถามอย่างนั้นทุกคนนะคะอันนี้ก็ ขอบอกได้เลยนะคะว่าทุกคนนะคะที่ติดต่อเข้ามาหาบ้านไร่วังพยอมนะคะ ในช่วงเหตุการณ์กำลังวุ่นวาย เชื้อโรคร้ายมาระบาดกันทั่วถึงนะคะ ก็มีคนติดต่อเข้ามานะคะเยอะมากๆบอกได้เลยนะคะว่าเยอะมากๆแต่ บ้านไร่วังพยอมก็จะตอบไปเหมือนกันนะคะว่า บ้านไร่วังพยอมไม่ใช่เป็นหมอ คุณต้องการ สมุนไพรชนิดไหนคุณบอกมาถ้ามีก็จะบอกว่ามีถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมนี้ไม่ได้ เปิดขายสมุนไพร ว่าจะ รักษานู่นนี่นั่นได้ทุกอย่างนะคะ ก็คือเป็นยาสามัญประจำบ้านที่ได้ใช้อยู่แล้วนะคะ พอมีก็บอกต่อว่าที่นี่ที่บ้านไร่วังพยอมนี่มี ถ้าคุณต้องการคุณต้องรู้ว่าคุณจะเอาไปรักษาอะไรด้วยนะคะ อันนี้ก็ขอความเข้าใจนิดนึงนะคะ อย่ามาถามว่าคุณเป็นหมอทำไมคุณไม่รู้ บอกได้เลยนะคะว่า ขอร้องนะคะ อย่าถึงขนาด ตะคอก หรือว่าขู่เข็น เพราะว่าไร่วังพยอม ทำไปช่วยด้วยใจ ที่อยากจะช่วยนะคะ การบังคับหรือว่าขู่เข็นนะคะไม่เป็นผลดีต่อใครเลยนะคะอันนี้ก็ ขอทำความเข้าใจนะคะ กับ ผู้ที่ บ้านไร่วังพยอมเอ่ยมานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคำโบราณเขาบอกว่าการที่เราจะให้ใครช่วยเหลือนะคะ เขาจะต้องมาขอร้องถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะต้องบอกว่า ต้องขนาดถึงกับกราบอ้อนวอนนะคะเพื่อให้เขาช่วยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าบังคับหรือว่าขู่เข็น ว่าจะต้อง บ้านไร่วังพยอมจะต้องจัดยาให้ จะต้อง จัดนั่นส่งนี่ทำนั่นให้นะคะ บ้านไร่วังพยอมนี้ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงนะคะ บางครั้งก็เดินอยู่ข้างถนนนะคะ เพื่อหาต้นไม้หาสมุนไพรหรือหาไม้แปลกๆก็คือไม่ใช่เทวดาที่ไหนที่จะสามารถกำหนด ได้ว่า คุณจะมาบังคับให้ ส่งยาตัวนั้นตัวนี้ไปให้ นะคะขอร้องนะคะ การทำแบบนั้น รับรองได้เลยนะคะไม่ว่าคุณจะไป บังคับใครก็แล้วแต่นะคะรับรองได้เลยนะคะว่าคุณไม่ได้ความช่วยเหลือแน่นอนนะคะ การพูดดีทำดี คิดดีนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ แต่การพูดไม่ดีทำไม่ดีคิดไม่ดี สิ่งไม่ดีมันก็จะกลับมาหาตัวเราเองนะคะ จะมีนิทานเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือ ถ้าใครเคยเรียนมานะคะ เมื่อชั้นประถมจะมี การเล่า เรื่องนะคะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะว่า มีเศรษฐี เลี้ยงโคอยู่ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าโคนันทวิสารนะคะ ใช้งานมากพูดจาด่าทอตลอดเวลานะคะ ใช้โคให้ลากเกวียน